สวัสดีนะทุกท่านเราเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะเจอเห็ด เห็ดออกแล้วนะแจ้งข่าวด่วนนะทุกท่าน
ไม่ใช่เห็ดอันนี้เราเห็ดเดือนเห็ดดาวนี่
เห็ดดาวนะฮะ
ดอกกระเจียว
เออดอกกระเจียวก็เจอเจอเห็ด
อืม
นะ นะมีเห็ดนะทุกท่าน แล้วก็มีดอกกระเจียวดึงหัวขาด
ไม่นะ
ได้หนึ่งดอกแล้วนะพี่น้อง
นู่น
เออ
ตาก็ถือกล้องให้เราหน่อยดิ
ตอนนี้เราก็กำลังเอาดอกกระเจียวอยู่นะทุกท่าน ผมเห็นตรงโน้นสี่ห้าดอก
เพราะเราไม่ได้มาหาเด้สองวัน
ผมไม่ได้มาหาก็ไม่มีใครหาเลยนะทุกท่าน
นู่นอีกค่อยเจอ
นี่ผมก็ขี่ดอกกระเจียวเข้ามา
เอาขี่เราไปเจอเข้ามา
เอ่อขี่ <laughs> เอ่อผมก็ขี่รถสามล้อไฟฟ้าเข้ามาเลย เออลืม นี่ซากดอกกระเจียวเนี่ยไม่มีใครเอานี่ มันแก่เท่าแล้ว อ่าเดี๋ยวผมจะไป เอาดอกกระเจียวโชว์ เอฟ ซี ก่อนตรงนี้เยอะมากเลย เจอแล้วนะทุกท่านหนึ่งดอก นี่นะท่านผู้ชม นี่ ดอกสวยๆเลย นะ ดอกกระเจียว ดูว่าถอนหัวมันจะหลุดหรือเปล่า โอ้ถอนได้ หัวไม่หลุด นะ ถอนสบายเลย นะเดี๋ยวหาดูอีกนะมีอีกหรือเปล่า เดี๋ยวผมไปขี่รถก่อนนะทุกท่าน รถผมไม่เหมือนใครอยู่แล้วขี่เข้ามาในในป่าเลย ป่ามันสะอาดนะเพราะมันโดนไฟไหม้นะทุกท่าน มันก็เลยขับรถเข้ามาดวกเลย นะ ดีนะทุกท่านโอ้โหเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ดอกกระเจียวเพียบ นะทุกท่านโอ้มีดอกกระเจียวตัวนี้ด้วย ทุกท่านนี่ ดอกสีแดง นี่ดอกสีแดงเตะทิ้ง เตะทิ้งเลย นะทุกท่าน ดอกแดงแมว เตะทิ้งโชว์เลย เลือกนะมันเยอะจัด ตอนนี้ดอกกระเจียวเพียบเลยนะทุกท่าน คนบ้าเห็ดเก็บสนั่นหวั่นไหวเลย เก็บไม่ทันเลย กระเจียวเยอะจัด นู่น เก็บเอาเก็บเอานะหูวิ่งเลยเหรอ เจอเห็ดด้วยนะนี่ นี่เห็ดเห็ดเห็ด
เออเห็ดเราจะได้เอามา
เห็ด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 เจอเห็ด
ไม่ต้องมาลอกกระดอกนะ
โอ้โห โอ้ไม่เอาบ่ จะได้ทิ้งเลย นี่เจ้าเจ้าไม่เอาบ่นี่ฮะ
โอ้เจ้าก็ช่วยเก็บหน่อยเนาะ
นี่ เฮ้ยเดินผ่าน <laughs> โอ้เดินเก็บเดินเก็บ เพียบเลย
นู่น
โอ้เดินเก็บ
เดี๋ยวค่อยเอาของเรา
อืม ต้องรีบเดินนะท่านไม่งั้นไม่ทันเพราะว่ามีคนมาหา โน่นเขาขี่รถมอไซค์มาโน่นแล้วโอ้เดินวิ่งเลย วิ่ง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  โน่นอีกไปวิ่ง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  เร็ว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  วิ่งวิ่ง เห็นหรือเปล่า โอ้วิ่งเลยโอ้โห โอ้วิ่งวิ่งโอ้โห โอ้นี่ดอกนี้ไม่เอาป่ะนี่
ว้าเจ้าก็ช่วยเก็บเลยเนาะ
นี่ทุกท่าน เสียมนี่ค่อยเอาไปไว้ในรถนะ น่าจะ ถือ หมาเห่าสนั่นนะทุกท่านโน่น เพิ่นก็หาดอกกระเจียวเหมือนกัน วิ่งหาแข่งกัน แล้วก็เป็นคนรู้จักเหมือนกันเนาะ นะบ้านหลังที่เราไปกิน มะพร้าวนะทุกท่านเพิ่นก็มาหาดอกกระเจียวเหมือนกัน มันขี่มอไซค์ เข้าไปข้างในโน่น นี่ดอกกระเจียวแดงนี่ นี่เห็นไหมดอกกระเจียวแดง เพียบเลย เดี๋ยวเอาเสียมไปเก็บไว้ก่อนนะเพราะว่า ถือไปก็หนัก ไม่สะดวกในการถ่ายคลิป อืม เดี๋ยวผมก็จะเอาถุงใส่ของผมต่างหาก ไปทุกท่าน ไปเก็บดอกกระเจียวกัน นี่เห็นไหม มันขี่รถมานน รถมอเตอร์ไซค์จอดตรงนั้น นี่ดอกกระเจียวเพียบเลย สองดอก อยู่เรียงกันเลยนี่ อืม อืม เดี๋ยวมองดูก่อน มีเปล่าแถวนี้ คือต้องรีบหานะพี่น้อง ว่ามีคู่แข่งนะ <laughs> อ่าให้คู่แข่งเรา คู่แข่งเราจอย ไปไหนแล้วล่ะคู่แข่งเรา มาขนาดมาเช้านี่เรายังมีแบบคนแบบหา เพียบเลย เราไปสายนี่ไม่ทันนะพี่น้องเอ้ย ผมก็มาเจอจักรจันทร์หนึ่งตัวนะทุกท่าน ไปไหนแล้วเมื่อกี้นี่ มันมาเกาะตรงนี้ จักรจันทร์ตัวหนึ่งนะ นี่นะทุกท่านเดี๋ยวเราก็หาดอกกระเจียว
โอ้โทรศัพท์กันอยู่ที่เนาะนะ
อืม โอ้เรามาเจอ ชาวบ้านก็มาหานะทุกท่าน
เจ้าของที่หรือเปล่า
เออเดี๋ยวชมหน่อยได้เยอะหรือเปล่า
เฮ้ยตัวเจ้าของที่มีเมียนไหม
โอ้ เต็มสลากุ้ง
อืม หมดเลยเต็ม ต้องกลัวแน่นี่
เอามาค่อยมาในเนาะมาค่อยนี่เนาะ
ได้มานิดหน่อย
มาตัวเจ้าเลยก็โตตี
แต่ว่าสู้ผมไม่ได้ผมได้สี่ดอก นี่ <coughs> ทุกท่าน ผลได้ประมาณนิดหน่อย ไปเราย้ายป่านะพี่น้องเอ้ย ไปฝั่งโน้นต่อฝั่งนี้ไม่มีแล้ว คนหาเยอะฝั่งนี้ สามคนแล้ว <laughs> เออ ฝั่งนี้สามคนฝั่งโน้นไม่รู้มีหรือเปล่า ฝั่งโน้นมีใครหาก่อนเราหรือเปล่าฝั่งโน้น นี่นะทุกท่าน เดี๋ยวจะชี้ให้ดูบ้านน้องกิฟนะฮะ บ้านน้องกิฟอยู่ตรงโน้นนะทุกท่านเลยขึ้นไปโน่นอีกประมาณ ไม่ถึงกิโลนะฮะ อ่า นี่อันนี้เป็นเขื่อนนะทุกท่าน อันนี้เป็นเขื่อนนะโล่งๆนี่คือเขื่อนนะทุกท่าน บ้านน้องกิฟเนี่ยขับรถเนี่ยเลยไปทางโน้นขึ้นไปอีกประมาณ ไม่ถึงกิโล ก็ถึงแล้วนะฮะแต่ว่าระยะทางที่เราไปเนี่ยมันอ้อมนะทุกท่าน เพราะว่ามันไม่มีทางลัด อันนี้เป็นทางอันนี้เป็นสันเขื่อนหรือว่าเป็น ในในเขื่อนเนาะมันขี่รถผ่านทางนี้ไม่ได้ก้อนหินมันเยอะ นะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปตามถนนมันก็เลยอ้อมไกลประมาณสัก เอ่อ สี่กิโลได้นะท่านประมาณสักสี่กิโล สี่ถึงห้ากิโลนะ สี่ถึงห้าโลได้นะบ้านน้องกิฟนะ อ่า โน่นเห็นไหมเห็นเห็นบ้านคนไหมทุกท่านเดี๋ยวผมซูม โน่น โน่นคือบ้านคนเนี่ยถัด ขับรถถัดไปจากบ้านหลังนี้ไปอีกประมาณ หนึ่งกิโล หรือว่าสองกิโลนี่แหละถึง นะบ้านน้องกิฟนะไม่แน่ใจ ว่ามันมันหนึ่งกิโลหรือสองกิโลหรือว่าครึ่งกิโล โอเคครับผม ก็หาดอกกระเจียวต่อไปเรื่อยๆฝากไว้ที่นี้สวัสดีครับ